มาฟังหัวข้อทางการเงินเรื่องปรัชญาจีนสอนลูกให้มีหัวการค้า ปรัชญาจีนสอนลูกให้มีหัวการค้า เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่น หากพูดถึงชนชาติที่มีพรสวรรค์ด้านการค้าขาย หนึ่งในนั้นต้องมีชาวจีนรวมอยู่ด้วยแน่นอน ชาวจีนได้รับการยอมรับว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถในการทำธุรกิจ สร้างตัวจากไม่มีอะไรเลยจนกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ด้วยแนวคิดที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ปรัชญาการค้าของชาวจีนไม่ได้เป็นเพียงแค่การหาเงิน แต่เป็นวิถีชีวิตที่ผสานเข้ากับค่านิยม และแนวคิดเชิงลึกเกี่ยวกับความขยัน อดทน และไหวพริบในการเอาตัวรอด วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแนวคิดที่พ่อแม่ชาวจีนใช้ในการสอนลูกให้มีหัวการค้า และเติบโตขึ้นมาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ 1. ความขยันเป็นหลักฐานของทุกสิ่ง ชาวจีนมีคำพูดว่า อย่ากลัวความลำบากจงกลัวว่าความลำบากจะมาช้าเกินไป นี่เป็นการปลูกฝังให้ลูกเรียนรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ และไม่มีอะไรได้มาฟรีทุกอย่างต้องใช้ความขยัน อุตสาหะและความอดทน เด็กจีนถูกสอนให้รู้จักทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานร้านค้าของครอบครัว หรือมีบทบาทเล็กๆ น้อยๆ ในธุรกิจของพ่อแม่ การเริ่มต้นเรียนรู้จากจุดเล็กๆ ทำให้พวกเขาซึมซับวิธีการทำงานและการบริหารธุรกิจไปโดยอัตโนมัติ 2. อย่าเอาแต่เรียนเก่ง จงเรียนรู้การหาเงิน ชาวจีนให้ความสำคัญกับการศึกษา แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เชื่อว่าการศึกษาอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จักใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์ พ่อแม่จีนจำนวนมากจึงไม่ได้บังคับให้ลูกเรียนเพียงอย่างเดียว แต่สอนให้ลูกเข้าใจว่าเงินมาจากไหน และวิธีบริหารเงินอย่างชาญฉลาด ในขณะที่เด็กในวัฒนธรรมตะวันตกอาจได้รับค่าขนมเป็นรางวัล เด็กจีนจะถูกสอนให้รู้จักหาเงินเองผ่านการช่วยธุรกิจครอบครัว การฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบทางการเงินตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับสัญชาตญาณของนักธุรกิจ 3. เงินทุกหยวนมีค่าอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ปรัชญาจีนที่ว่าจงทำงานเหมือนคนจนและใช้เงินเหมือนเศรษฐี เป็นหลักคิดที่ส่งต่อกันมายาวนาน คนจีนไม่ได้มองว่าความมั่งคั่งมาจากการใช้เงินอย่างอิสระ แต่เกิดจากการรู้จักบริหารเงินอย่างรอบคอบ เด็กจีนถูกสอนให้รู้จักอดออมรู้ว่าของแต่ละอย่างมีต้นทุน และเงินไม่ได้หามาง่าย สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้คุณค่าของเงินตั้งแต่เด็ก และสามารถใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเติบโตขึ้น 4. กล้าเสี่ยงแต่ต้องเสี่ยงอย่างฉลาด การทำธุรกิจมีความเสี่ยงเสมอ แต่ชาวจีนมีแนวคิดที่แตกต่างจากหลายวัฒนธรรมคือ จงเสี่ยงอย่างคำนวณไม่ใช่เสี่ยงแบบไม่คิด พ่อแม่จีนสอนลูกให้รู้จักประเมินความเสี่ยง และเข้าใจว่าสิ่งใดควรลงทุน สิ่งใดควรหลีกเลี่ยงพวกเขาสอนให้ลูกกล้าลองผิดลองถูก แต่ต้องเป็นการทดลองที่มีกลยุทธ์ ไม่ใช่การทุ่มเงินโดยไม่มีแผน 5. การสร้างเครือข่ายสำคัญกว่าความรู้เพียงอย่างเดียว ในวัฒนธรรมจีนมีแนวคิดที่เรียกว่ากวานซี หรือก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้คน พ่อแม่ชาวจีนสอนลูกว่าการมีเครือข่ายที่ดีมีค่าไม่แพ้เงินทอง เพราะ connection ที่ดีย่อมเปิดโอกาสใหม่ๆ ทางธุรกิจให้เสมอ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ชาวจีนให้ความสำคัญ กับการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจตั้งแต่ยังเล็ก 6. อย่ากลัวล้มเหลวแต่จงเรียนรู้จากมัน ล้มหนึ่งครั้งไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียน นี่คือแนวคิดสำคัญที่คนจีนใช้สอนลูกให้มีหัวการค้า พวกเขาเชื่อว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดและนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้น การที่เด็กถูกปลูกฝังให้ไม่กลัวล้มเหลว จะทำให้พวกเขากล้าคิด กล้าลงมือทำ และสุดท้ายก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้น 7. ธุรกิจคือเรื่องของโอกาสและการลงมือทำ สุดท้ายแล้วปรัชญาจีนสอนให้ลูกเข้าใจว่า โอกาสไม่ได้มาหาเราบ่อยๆ แต่เราต้องเป็นคนสร้างมันขึ้นมา พ่อแม่ชาวจีนไม่ได้สอนให้ลูกนั่งรอโชคช่วย แต่สอนให้พวกเขาออกไปหาลู่ทางใหม่ๆ คิดค้นไอเดียใหม่ๆ และกล้าทำสิ่งที่แตกต่าง นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวจีนจำนวนมากสามารถสร้างธุรกิจที่เติบโตได้ทั่วโลก สรุป ปรัชญาจีนในการสอนลูกให้เป็นนักธุรกิจ ขยันและอดทนเพราะความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความพยายาม เรียนรู้การหาเงิน ไม่ใช่แค่เรียนเก่ง เพราะความมั่งคั่งต้องใช้ความฉลาดทางการเงิน ใช้เงินอย่างมีสติ เพื่อให้เงินงอกเงยและสร้างความมั่นคง กล้าเสี่ยงอย่างรอบคอบ เพื่อคว้าโอกาสโดยไม่พาตัวเองไปสู่ความล้มละลาย สร้างเครือข่ายที่ดี เพราะคนรอบตัวมีผลต่อความสำเร็จของธุรกิจ เรียนรู้จากความล้มเหลว และไม่ปล่อยให้ความกลัวหยุดการเติบโต ลงมือทำทันที เพราะโอกาสไม่เคยรอใคร นี่คือแนวคิดที่พ่อแม่ชาวจีนใช้สอนลูกให้เป็นนักธุรกิจตั้งแต่ยังเล็ก และเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ชาวจีนสามารถสร้างตัวและประสบความสำเร็จได้ทั่วโลก คนจีนสอนลูกหลานให้ทำการค้าด้วยแนวคิด และหลักปรัชญาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเน้นเรื่องความขยัน ความอดทนไหวพริบทางธุรกิจ และการบริหารเงิน พวกเขาไม่ได้มองว่าการค้าขายเป็นแค่การหาเงิน แต่เป็นวิถีชีวิตที่ต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก นี่คือหลักการที่คนจีนใช้สอนลูกหลานให้เติบโตมาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ 1. สอนให้ขยันตั้งแต่เด็ก คนจีนมีคำกล่าวว่า อย่ากลัวความลำบากแต่จงกลัวว่าไม่มีโอกาสได้ลำบาก ซึ่งหมายความว่าความลำบากเป็นครูที่ดีที่จะช่วยให้คนเติบโตขึ้นได้ เด็กจีนมักถูกสอนให้ช่วยธุรกิจของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าหรือธุรกิจเล็กๆ ตั้งแต่อายุยังน้อย เด็กบางคนอาจช่วยขายของหยิบจับของเล็กๆน้อยๆ หรือดูแลบัญชีเล็กๆน้อยๆ ฝึกให้ทำงานหนักไม่เกี่ยงงาน พ่อแม่จีนมักสอนลูกว่า การทำงานหนักไม่ได้แปลว่าต้องเหนื่อยเสมอไป แต่มันคือการเรียนรู้และสะสมประสบการณ์ ปลูกฝังแนวคิดว่าทำมากได้มาก ในขณะที่บางวัฒนธรรมมองว่าการทำงานหนักเป็นภาระ คนจีนกลับมองว่ามันเป็นโอกาสพวกเขาเชื่อว่า ไม่มีอะไรได้มาฟรี ต้องทำงานแลกมาเท่านั้น 2. สอนให้รู้จักการหาเงินตั้งแต่เด็ก ชาวจีนไม่ได้สอนให้ลูกเป็นแค่ลูกจ้าง แต่สอนให้ลูกเป็นเจ้าของกิจการและรู้วิธีหาเงินตั้งแต่เด็ก เด็กจีนหลายคนมีธุรกิจแรกตั้งแต่ยังเล็ก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยพ่อแม่ขายของ รับจ้างทำงานเล็กๆ หรือแม้แต่เก็บเงินค่าขนมมาลงทุนอะไรบางอย่าง สอนให้รู้จักบริหารเงินเด็กจีนจะไม่ถูกสอนให้ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย แต่จะถูกสอนว่าเงินทุกหยวนมีค่าและต้องรู้จักออม ฝึกให้เด็กเข้าใจต้นทุนและกำไรเช่น หากเด็กอยากได้ของเล่นแทนที่จะให้ฟรีๆ พ่อแม่อาจให้เงินทุนก้อนหนึ่งแล้ว ให้เด็กลองหาทางทำกำไรจากมัน 3. สอนให้กล้าเสี่ยงแต่ต้องเสี่ยงอย่างมีแผน การค้าขายมีความเสี่ยงเสมอแต่พ่อแม่จีนสอนให้ลูก กล้าเสี่ยงอย่างฉลาด สอนให้ลองผิดลองถูกคนจีนมองว่าความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องแย่ แต่เป็นครูที่ดีพวกเขาสอนลูกให้กล้าลองทำธุรกิจเล็กๆตั้งแต่เด็ก สอนให้ประเมินความเสี่ยงก่อนลงทุน คนจีนไม่ใช้เงินแบบไร้ทิศทาง พวกเขาจะคิดให้รอบคอบก่อนลงทุน และมองหาทางออกเผื่อว่าธุรกิจไม่เป็นไปตามแผน สอนให้มองเห็นโอกาสอยู่เสมอ เช่นหากมีงานเทศกาลหรือช่วงเวลาที่คนต้องการของบางอย่างมากขึ้น เด็กจีนจะถูกสอนให้คิดว่าจะขายอะไรดี 4. สอนให้รู้จักสร้างเครือข่าย กวนซี กวนซี หรือความสัมพันธ์เป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจจีน คนจีนเชื่อว่าการมีเครือข่ายที่ดีสำคัญกว่าการมีเงิน สอนให้ลูกเข้าหาผู้คนตั้งแต่เด็ก คนจีนจะถูกสอนให้รู้จักสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งกับครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้านและคู่ค้าทางธุรกิจ สอนให้รักษาคำพูดคนจีนให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือมาก การรักษาคำพูดคือการสร้างเครดิต ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการค้าขาย สอนให้รู้จักให้ก่อนรับ หลักการของกวนซีคือ การช่วยเหลือกันก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทนในทันที แต่ในอนาคตมันจะให้ผลตอบแทนกลับมาเอง 5. สอนให้ใช้เงินอย่างฉลาด สอนให้อดออมคนจีนไม่ได้เน้นแค่หาเงิน แต่สอนให้ลูกใช้เงินอย่างฉลาดและรู้จักเก็บออมเพื่ออนาคต สอนให้ลงทุนไม่ใช่แค่เก็บเงิน การออมอย่างเดียวไม่พอพ่อแม่จีนมักสอนให้ลูกเข้าใจว่าต้องนำเงินไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สอนให้รู้จักความแตกต่างระหว่างของจำเป็นกับของฟุ่มเฟือย คนจีนไม่นิยมใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหากไม่จำเป็น พวกเขาจะไม่ใช้เงินไปกับของที่ไม่มีประโยชน์ระยะยาว 6. สอนให้เรียนรู้จากความล้มเหลว มองว่าความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ พ่อแม่จีนสอนลูกว่าล้มได้แต่ต้องลุกให้ไวและต้องเรียนรู้จากมัน สอนให้ปรับตัวอยู่เสมอการค้าขายต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา คนจีนไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆแต่พร้อมเปลี่ยนแปลงให้ทันกับตลาด สอนให้มีความอดทนคนจีนรู้ว่าธุรกิจต้องใช้เวลา พวกเขาสอนลูกให้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ 7. สอนให้มองหาโอกาสตลอดเวลา โอกาสอยู่รอบตัวเสมอคนจีนมักสอนลูกว่า อย่ารอโอกาสแต่ต้องสร้างโอกาสเอง สอนให้ลูกสังเกตว่าผู้คนต้องการอะไร การค้าขายไม่ใช่แค่ขายของที่อยากขาย แต่ต้องขายของที่ตลาดต้องการ ฝึกให้ลูกคิดนอกกรอบ เช่นหากของบางอย่างขายดีมากก็อาจต้องหาทางต่อยอดให้แตกต่างจากคู่แข่ง สรุป วิธีที่คนจีนสอนลูกหลานให้ทำการค้า ฝึกให้ขยันและอดทน เพราะความสำเร็จไม่มีทางลัด สอนให้รู้จักหาเงินตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่รอรับเงินจากพ่อแม่ กล้าเสี่ยงแต่ต้องมีแผน ไม่ใช่ทุ่มเงินโดยไม่คิด สร้างเครือข่ายที่ดี เพราะความสัมพันธ์สำคัญกว่าทุน ใช้เงินอย่างฉลาด อดออมและลงทุนให้เป็น เรียนรู้จากความล้มเหลว ล้มแล้วต้องลุกให้เร็ว มองหาโอกาสอยู่เสมอคิดก่อนทำ อย่ารอให้โอกาสเข้ามาหา แนวคิดเหล่านี้เป็นหลักฐาน ที่ทำให้ชาวจีนจำนวนมากสามารถสร้างธุรกิจที่เติบโตจากรุ่นสู่รุ่น และเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจ พบกับทบความทางการเงินดีๆได้ในคลิปถัดไปครับ